ครับเดี๋ยวครับผมหน้าจอ PIONEER รุ่นใหม่ล่าสุดในรถ TOYOTA ALPHARD AV 20 คันนี้ครับ กับหน้าจอ Pioneer Z6350BT ครับ หน้าจอใหญ่ขนาด 7 นิ้วแบบ Capacitive ครับ
ว้าว
มาพร้อมเฟรมหน้ากากสวยงามครับ งานติดตั้งเนียบนิ่งเลยครับ และจอเพดาน 12 นิ้ว Super Slim ครับ ดีไซน์บางเฉียบครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ ดูได้ครบทั้งคันครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมฟังก์ชันอื่นบ้างครับ สักครู่เดียว ครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานอย่าง YouTube ได้ครับ เล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์ของ PIONEER ครับ นี่ครับ YouTube ครับ ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้รับชมมากมายครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
Yeah. When a man loves a woman,
โอ้โหสวยงามครับ
he can't keep his mind on nothing else.
หน้าจอรุ่นใหม่ล่าสุดของ PIONEER ครับ
And he trade the world for the good thing he's found. If she's been
ครับและนอกจากนี้ยังสามารถใช้งานอย่าง Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยครับ ไปยัง Google Map ครับ แผนที่นำทางครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ นำทางไปยังซีคอนสแควร์นี่ครับ สะดวกสบายเพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับยังสามารถใช้งานอย่างกล้องมองหลังได้ด้วยครับนี่ครับ เวลาเข้าเกียร์หลังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ พอคืนเกียร์มาหน้าเดิมครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับติดต่อคอมเมนต์ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ